ก็
ผมจะอยู่นี่ถึง3 คืน2
นี่ครับ
คืนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่กลัวรถเสียแต่ว่าถ้าใครจะเดินทางกลับเนี่ยอาจจะต้องกลัว
เป็นเหล้าขาวของเมืองเตวียนกวางครับ อยู่ในไหนู้นครับไหด้านนู้น
แหนมนี่ก็น่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นที่ดังอย่างหนึ่งนะ
ให้ดูไหนิดนึง
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีขายเยอะ นะครับ ของใช่มันเยอะมากชิมครับ
เคยลองแหนมยัง
ยังให้ฮอปเชียเขาลองแล้วผมจะไปลองตาม ให้เพื่อนๆดูของดูฮอปเชียก่อน
อร่อย ผมจะบอกว่าไงดี มันเหมือนอะไรดีอะเดี๋ยวจะให้เดินให้ไปดูไหนิดนึง มันเหมือน
เก่า
เนี่ยครับ
แต่ว่ากินไอ้เก่าก็ต้ม
มันเหมือน
นี่เป็นกองใหม่
นี่มันไม่ได้ต้ม
มันอร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนเหล้าข้าวสารที่ลาว
มันไม่ต้มนะไม่ ไงอร่อย นะ
It's local whiskey very good ครับ
มันไม่เปรี้ยวผมว่าอร่อยดีนะแหนมอร่อย
เดี๋ยวดูว่าเมาไหม
กระเทียมมาดิ
เราสมพอนะผมไม่เราผมไม่กิน
Thanks for watching.
นี่ของผมไม่เหรอ
อันนี้ของชันชัยเอ้ยนี่นี่
ก็ใช้ได้นะ
อร่อย
นี่ครับ
ขาดกระเทียมเขาไม่ใส่กระเทียมให้นั่นเอง
ผมก็จะมาลอง
อร่อยครับ
ชิม
แหนมอร่อย